สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านกันเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้าน ราคาแบ่งปัน รายการละ สามร้อย บาททุกองค์ทุกรายการกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้นะ อี พี ที่ ยี่สิบ นะ น้องมีรายการพิเศษด้วยนะ สอง รายการนะคะพี่ๆค่ะ รายการพิเศษรายการละ สี่ร้อย บาทมี สอง รายการเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ น้องขอบวกเพิ่มด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ห้าสิบ บาทนะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนเนาะ น้องจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะ เป็นช่องทางการติดต่อเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเบอร์โทรนะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เป็นเบอร์โทรเช่นเดียวกันเลยเนาะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง เลยนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะ น้องยินดีให้บริการทุกท่านกันเลยนะ น้องขออนุญาตนะ พี่ๆค่ะ น้องขออนุญาตไปรายการพิเศษรายการแรกเนาะ ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ นี่นะ รายการพิเศษรายการแรกเนาะ เป็นพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพลาสติกกันเลยนะ พร้อมสวมใส่กันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังนะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะ รายการถัดไปนะคะ เป็นรายการที่สองของรายการพิเศษแล้วนะ รายการที่สองของรายการพิเศษนะ เป็นพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนเช่นเดียวกันเลยนะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งาน พร้อมสวมใส่กันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆงามแบบนี้กันเลยนะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ น้องขออนุญาตนะ ไปรายการละ สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการละ สามร้อย บาท รายการที่หนึ่งนะ เป็นพระขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานกันอีกเช่นเคยเลยนะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา สวยๆแบบนี้กันเลยนะ นี่ รายการถัดไปนะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองเนาะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พี่ๆขาด้านหลังเขานะ ก็จะมีรูปล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะไว้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะ รายการถัดไปดีกว่านะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวย ปาสาธิโกวัดตะโกนะคะ นี่สวยๆแบบนี้กันเลยนะ ด้านหลังเขาก็จะมียันประทับไว้แบบนี้กันเลยนะคะ รายการถัดไปนะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะเป็นขุดสะเล็กหลวงปู่เผือกนะวัดกิ่งแก้วนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะขออนุญาตให้รับชมด้านหลังนะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขา นี่ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่ห้าเนาะ รายการที่ห้านะเป็นพระกิ่งปาวเลศห่มคุมนะวัดบวรนิเวศนะคะนี่สวยๆแบบนี้กันเลยนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันอีกเช่นเคยเลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ รายการถัดไปดีกว่านะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆค่ะขออนุญาตให้รับชมด้านหลังนะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ รายการถัดไปนะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะเป็น เหรียญพระปิดตานะของหลวงพ่อแก้ววัดละหารไร่เนาะมาพร้อมกล่องแบบนี้กันเลยนะคะขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้รับชมด้านในนะนี่นะคะเหรียญเขาก็จะเป็นเนื้อเปียกทองแบบนี้เลยนะเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะเป็นเนื้อเปียกทองเนาะสวยๆกันเลยด้านหลังเขาก็จะประทับยันไว้แบบนี้กันเลยนะคะ นี่มาพร้อมกล่องกันเลยนะคะพี่ๆค่ะขออนุญาตไปรายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเนาะเป็นพระคำข้าวเนาะเป็นพระคำข้าวพระหางหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะสวยๆแบบนี้กันเลยเนาะ นี่พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ สวยๆกันเลยนะ รายการถัดไปนะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ
มันดูข้างหน้า
รายการที่เก้านะ
อะไรสนุกข้างหน้า
เป็นพระ เป็นพระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่พี่ขา ขออภัยนะน้องขออภัยนะคะน้องอาจจะพูดผิดนิดนึงเนาะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะเป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะนี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเนาะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะพี่พี่ขาเป็นปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะ
อะไรสนุก ข้างหน้าก่อน อะไรสนุกข้างหน้าก่อน
นี่สวยๆกันเลย รายการถัดไปนะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแขนะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเลยนะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะสวยๆกันเลยนะด้านหลังเขาก็จะประทับยันไว้แบบนี้กันเลยนะคะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอเนาะ นี่แบบนี้เลย เป็นพระซุ้มกอ เป็นพระเนื้อดินดำนะคะ พี่ๆขากับเนื้อดินแดงเนาะ มาพร้อมเลี่ยมคู่กันเลยทีเดียวนะ พี่ๆท่านใดที่ได้รายการนี้ไปนะ คุ้มมากเลยนะคะ พี่ๆขาได้ไปสององค์กันเลยนะคะ ขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเนาะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะ
ฉันไม่ใช่ฉันคือสไปเดอร์แมน
รายการถัดไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะ รายการที่สิบสองเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมก่อพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ พี่ๆขา
เป็นเด็ก
พี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ น้องยินดีให้บริการทุกท่านกันเลยนะ นี่ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ พี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมพร้อมก่อพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆขา รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาน้องรับประกันเนาะความตรงปกนะคะ นี่แบบนี้กันเลยเนาะ รายการถัดไปนะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะ เป็นพระสมเด็จวัดพับนะ พิมพ์วันทาเสมานะพี่ๆจ๋า มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพลาสติกกันเลยนะ พร้อมสวมใส่กันเลยนะคะ พี่ๆขา สวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆต้องชอบกันทุกท่านแน่นอนเลยนะคะ พี่ๆขา น้องรับประกันความตรงปกแน่นอนนะ รายการถัดไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าหนึ่งสี่นะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำเลยนะคะ พี่ๆขา เป็นเลี่ยมกรอบพลาสติกเนาะ นี่สวยๆแบบนี้กันเลยนะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะ พี่ๆขา ถ้าน้องให้รับชมภาพไม่ชัดยังไงก็กราบขออภัยกันด้วยเนาะ รายการถัดไปนะ เป็นรายการที่ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเนาะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยเนาะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ พี่ๆขา สวยๆเลยนะ ด้านหลังเขาก็จะประทับยันไว้แบบนี้กันเลยนะ นี่ รายการถัดไปนะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ขออภัยค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ขออภัยอีกครั้งนะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเนาะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนาะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆค่ะมาพร้อมกล่องแบบนี้กันเลยนะน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมเหรียญเขานะนี่เหรียญเขาก็จะประมาณนี้เลยนะพี่ๆค่ะจะมีความเก่านิดนึงเนาะแต่สวยนะคมนะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังเขาก็จะมียันประทับไว้แบบนี้เลยสวยๆกันเลยนะพี่ๆค่ะ นี่ รายการถัดไปดีกว่าเนาะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะเป็นพระขุนแผนอุ้มนางนะคะเป็นพระขุนแผนอุ้มนางเนาะสวยๆแบบนี้กันเลยมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะ ขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเนาะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆทุกท่านค่ะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะ รายการที่ยี่สิบนะเป็นเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะสวยๆแบบนี้พี่ๆท่านใดที่สนใจต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะพี่ๆค่ะ ไม่งั้นช้าอดนะคะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะสวยๆกันเลยนะคะน้องขออนุญาตไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะจะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่กันเลยนะนี่มาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่โต๊ะเนาะ นี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะพี่ๆค่ะขออภัยนะเป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนาะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่นะคะพี่ๆค่ะน้องอาจจะสับสนนิดนึงนะก็ต้องขอกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านกันด้วยเนาะนี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะน้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชม นิดนึงนะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะเป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ สวยๆกันแบบนี้เลยใต้ฐานเขาก็จะมีโค้ดมียันไว้แบบนี้เลยนะคะ รายการถัดไปนะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะ นี่สวยๆกันเลยนะพี่ๆขาเหรียญเขาสวยมากเลยนะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นพระนาคปกแสวงขานะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันนะพลาสติกกันเลยนะพี่ๆทุกท่านจ๋า นี่นะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ เนาะเป็นหลวงปู่ทิม เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะ วัดละหารไร่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมข้างเหรียญเลยนะคะพี่ๆขา มาพร้อมงานเลี่ยมข้างเหรียญเนาะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะ ด้านหลังเขาก็จะมีโค้ดแบบนี้เลยนะคะ สวยๆกันเลย วันนี้นะน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปัน รายการละ สามร้อย บาททุกรายการทุกองค์กันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการถัดไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า เนาะ นี่นะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะ เป็นพระนาคปกใบมะขามนะ เป็นของหลวงปู่สุขนะคะ พี่ๆขาสวยๆแบบนี้กันเลย มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันนะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเขานิดนึงนะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆขา สวยๆแบบนี้กันเลย รายการถัดไปเนาะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก เนาะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อรวย ขออภัยค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะพี่ๆค่ะ ขออนุญาตให้รับชมด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปหนุมานแบบนี้กันเลยเนาะพี่ๆค่ะ สวยๆกันเลยนะ รายการถัดไปนะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ เป็นพญาครุฑนะพี่ๆค่ะ เป็นพญาครุฑเนาะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลย สวยๆแบบนี้พี่ๆต้องจัดกันแล้วนะคะพี่ๆค่ะ รายการถัดไปเนาะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรุ่นจัมโบ้วัดประดู่ฉิมพีนะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ พี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลย พี่ๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบรับชมแล้วใช่ แอดไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ พี่ๆขาหรือ สนใจแบบด่วนเลยนะคะ พี่ๆสามารถโทรเข้ามาหาน้องได้ตลอดเวลาเลยนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะพี่ๆขา น้องยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า เนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะ เป็นรุ่นเพชรน้ำเอกนะ เป็นปี สองห้าสามหก นะ มาพร้อมกล่องแบบนี้กันเลยนะ น้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมเหรียญเขาดีกว่าเนาะ เหรียญเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณนะ นี่ สวยๆเลย ด้านหลังเขาก็จะมีโค้ด มีประทับโค้ด แล้วก็มียันแบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สามสิบนะ รายการที่สามสิบนะจ๊ะน้องขออนุญาตซูมคืนนิดนึงเนาะ นี่ รายการที่สามสิบเป็นพระล่วงหลังรางปืนนะคะ เป็นพระล่วงหลังรางปืนนะพี่ๆค่ะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพลาสติกกันเลยนะสวยๆแบบนี้กันเลยขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังด้านหลังเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นพระล่วงหลังรางปืนเนาะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปเลยนะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นมีดหมอเลี่ยมพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขนะพี่ๆค่ะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าเนาะสวยๆแบบนี้กันเลยนะพี่ๆท่านใดที่ได้รายการนี้ไปนะคุ้มมากเลยนะคะพี่ๆค่ะได้ไปทั้งมีดหมอได้ไปทั้ง เหรียญหลวงปู่สุขเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่นะสวยๆแบบนี้กันเลยนะคุ้มมากเลยนะรายการนี้นะพี่ๆค่ะ นี่นะขออนุญาตให้รับชมด้านหลังนิดนึงด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะน้องไม่ทราบจริงๆนะว่ามันมันคืออะไรนะพี่ๆค่ะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สามสิบสองนะรายการที่สามสิบสองนะเป็น เหรียญหลวงพ่อรวยนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะพี่ๆค่ะ นี่แบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่แบบนี้เลยนะขออนุญาตซูมให้พี่ๆได้รับชมกันชัดๆนิดหนึ่งนี่เหรียญเขาจะมีความ คมนะคะพี่ๆค่ะ งานเส้นงานต่างๆของเขาคมมากเลยนะคะพี่ๆค่ะด้านหลังก็จะเป็นรูปไก่แบบนี้เลยนะสวยๆกันเลยนะพี่ๆค่ะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันเลยเนาะรายการถัดไปนะเป็นรายการที่สามสิบสามนะ ราย รายการที่สามสิบสามนะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะเป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะเป็นปีสองห้าหนึ่งสองเนาะสวยๆแบบนี้กันเลยนะ ขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมด้านหลังของเหรียญเขาเนาะเหรียญเขาก็จะมีโค้ดแบบนี้เลยนะพี่ๆขาแบบนี้เลยสวยๆกันเลยนะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะรายการที่สามสิบสี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร ลงยานะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้กันเลยนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะนี่ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะเป็นรุ่นเมตตามหานิยมนะของหลวงพ่อโสธรนะคะนี่ รายการถัดไปนะเป็นรายการที่สามสิบห้านะ รายการที่สามสิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้กันเลยนะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ขออนุญาตให้ชมใต้ฐานเนาะใต้ฐานเขาก็จะมี เลขสามอยู่ใต้ฐานนะคะพี่ๆค่ะนี่นะรายการถัดไปนะคะ เป็นรายการที่ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็น เหรียญหลวงปู่สุขเลี่ยมพร้อมเหรียญ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ๆขานี่นะ ด้านบนนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่สุขนะ ด้านล่างก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่ๆขา พี่ๆจะได้ไปสองชิ้นแบบนี้เลยนะ มาพร้อมเลี่ยมคู่กันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยเนาะ มาพร้อม เลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปดีกว่าเนาะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะพี่ๆขา รายการที่สามสิบเจ็ดเป็นเหรียญเนื้อเปียกทองของหลวงพ่อกเป็นเหรียญเนื้อเปียกทองหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยเนาะ นี่ด้านหลังเขาก็จะลงยันไว้แบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะพี่ๆขาเหรียญนี้เนาะ รายการถัดไปนะเป็นรายการที่ สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดเป็นพระปิดตายันยุ่งเนาะแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้กันเลย มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบกันน้ำพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยเนาะขออนุญาตให้รับชมด้านหลังนะ ด้านหลังเขาก็จะลงยันไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้กันเลยเนาะ รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะรายการที่สามสิบเก้านะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะเป็นเนื้ออาปากานะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้กันเลยเนาะด้านนี้นะเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ขออภัยนะคะพี่ๆขาขออภัยเนาะเป็นรายการที่สามสิบเก้าเนาะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะแบบนี้เลยนะ ด้านหลังก็จะเป็นรูป นี่นะคะแบบนี้เลยเนาะ เป็นรูปหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยนะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะคะ รายการถัดไปเนาะเป็นรายการที่สี่สิบนะ นี่นะคะรายการที่ รายการที่สี่สิบนะ นี่นะคะรายการที่สี่สิบเป็นพระพรหมหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนาะเป็นปีสองห้าสองเก้านะคะมาพร้อมตลับเลยนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากเลยเนาะนี่ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้เลยนะด้านหลังเขาก็จะมีแบบนี้เลยนะ สวยๆกันเลยนะคะพี่ๆค่ะน้องขออนุญาตปิดรายการที่สี่สิบเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี ที่ยี่สิบนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันรายการละสามร้อยบาททุกรายการทุกองค์กันเลยนะมีรายการพิเศษด้วยนะคะพี่ๆค่ะมีรายการพิเศษสองรายการนะรายการพิเศษรายการละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนเนาะน้องจะส่งให้ฟรีทุกท่านกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะน้องก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะฝากพี่ๆทุกท่านเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้สำหรับ อี พี นี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ